สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ JK โน นำเสนอเป็น บ้านในเคหะศรีชุมพระบาทจังหวัดลำปางนะคะ สามสิบจุดหก ตารางวาค่ะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ต้องมีเงินดาวน์ ไม่ต้องใช้คนค้ำ สามารถยื่นกู้ได้ทุกอาชีพนะคะ และมีบริการปรึกษาด้านสินเชื่อให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านในเคหะศรีชุมพระบาทจังหวัดลำปางนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งที่จอดรถค่ะ สนใจนัดชมบ้านกันได้นะคะทุกท่าน ภายในนะคะ รีโนเวททาสีใหม่ก็สวยแล้วนะคะ ราคาเบาๆด้วยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปล่าเปลี่ยวค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดวันเวลาไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองค่ะ หรือว่าต้องการปรึกษาด้านสินเชื่อนะคะ สามารถโทรคุยกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เช่นกัน ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ